สวัสดีครับบ้านมุงพระเครื่องนะครับวันนี้เรามาพบเจอกันอีกแล้วนะครับใน EP ที่231นะครับ มีพระสวยๆ20รายการมานำเสนอพร้อมกับ EP พิเศษ1องค์นะครับ นี่นะครับเดี๋ยวเรามาพบเจอกันเลยนะ กับองค์หนึ่งก่อนรับชมคลิปนะครับช่วยเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับแอดไลน์เบอร์โทรนี้ด้วยนะครับบ้านมุงพระเครื่อง มีเบอร์โทรติดต่อโดยตรงนะครับเบอร์เดียวกับไลน์นะ 0939652361 นะครับ ส่งไม่ตรงปกโทรหาผมได้24ชั่วโมงเลยนะครับ ดูให้ชอบ ดูให้รักแล้วก็ ปิดแล้วก็จ่ายตังค์นะครับส่วนผมก็จะมีหน้าที่ ไลค์ให้ชัดส่งให้ตรงปกนะครับ เรามาเริ่มรายการที่1กันเลยนะ ของ EP ที่231นะครับ เดี๋ยวชัดๆหน่อย นี่นะครับ อุ้ย เป็นหนุมานหรือว่าลิงนะครับลิงจับหลักนะครับแกะจากเขี้ยวนะครับ นี่ก้นมีรูนะ น่าจะเป็นเขี้ยวนะครับ ศิลปะดีนะครับ ตัวกำลังน่ารักเลยเนี่ย รายการที่2เป็นพระสมเด็จนะครับ เนื้อผงนะครับเนื้อผงขาว นี่นะครับไม่ทราบที่ไม่ทราบอะไรเลยนะ ไลค์ตามที่เห็นนี่เลยนะครับนี่ รายการที่3เป็นหนุมานจับเข่านะครับ เป็นเนื้อชินนะครับ เป็นเนื้อชินตะกั่วนะครับนี่ ค่อนข้างมีน้ำหนักนะครับเป็นหนุมานจับหลักนะครับเอ้ย หนุมานจับเข่านะครับ จับหลักในรายการที่1นะนี่จับเข่าครับ ไหลจับ รายการที่4ครับ เป็นหวายนะครับหวายเก่านะ แล้วก็มีสายสิญจน์นะครับเลี่ยมเก่าโบราณเลยนะครับนี่ เอาไว้ดูงานเลี่ยมได้เลยนะเลี่ยมเก่าจริงๆนะครับนี่ เลี่ยมพลาสติก2สีนะครับรายการที่4รายการที่5เป็นพระเนื้อดินนะครับ เป็นพระกุหลวงพ่อโตกุวัดบางกระทิงนะครับเนื้อดินเผานะครับนี่ นะครับ หลวงพ่อโตกุบางกระทิงนะครับนี่ รายการที่6เป็นพระนางพญานะครับ เนื้อหาเก่าๆเลยนะมีกระเทาะมุมนะครับ พระเก่าต้องมีรอยบ้างเนาะ นี่นะครับ เป็นพระนางพญานะครับกระเทาะบุ่มกระเทาะบนนะครับ ตามสภาพเลยนะครับขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับ นี่นะครับขอรูปเพิ่มเติมได้นะรายการที่6รายการที่7เป็นพระปิดตานะครับ ปิดตาเนื้อผงลงรักนะครับนี่ ด้านในพอมองเห็นว่าเป็นเนื้อสีขาวนะครับ รายการที่7นะครับนี่ เอียงๆนิดหนึ่ง นี่นะครับ รายการที่8เป็นพระชัยปั๊มนะครับ ด้านหน้าเขียนว่าอะไรเดี๋ยวผมอ่านให้อีกทีนะรายการที่8ส่งตั้งนานนะครับบอกตรงๆเลยอ่านไม่ออกครับนี่ เป็นพระปั๊มทองแดงนะครับ ตูดเป็นรูนะครับกิ่งน่าจะหลุดหายไปนะ นี่นะครับรายการที่8อ่านไม่ออกนะครับผมอ่านไม่ออก รายการที่9เป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับหล่อทองเหลืองโบราณนะ นี่นะครับก้นเป็นรูกวงนะครับ พิมพ์ทรงสวยงามนะครับรายการที่9รายการที่10เป็นพระพิฆเนศนะครับหล่อโลหะทองเหลืองเก่านะครับนี่ เก่ามากนะพระนี้เก่าเลย เป็นพิฆเนศหล่อโลหะนะครับเทพเจ้าแห่งความสำเร็จนะพระพิฆเนศ รายการที่11เป็นสิงห์นะครับ เป็นสิงห์หล่อทองเหลืองนะครับ อยู่ในเลี่ยมพลาสติกนะครับ ด้านก้นมองไม่เห็นว่ามีเขียนอะไรหรือเปล่านะครับเป็นสิงห์นะครับ เป็นสิงห์ยกขานะครับ นี่นะครับ เป็นสิงห์ยกขานะ เป็นหล่อโลหะทองเหลืองนะครับ สิงห์แล้วนี่ก็มาอีกแล้วนะครับเป็นช้างนะครับมีหลวงพ่อเงินขี่ช้างอยู่ด้านบนนะครับ เป็นหล่อโลหะทองเหลืองเหมือนกันนะแปลกตาดีนะครับไม่ค่อยเคยเห็นพิมพ์นี้นะ ผมว่าเขาหล่อสวยด้วยนะ นี่นะครับ พ่อเงินขี่ช้าง รายการที่13เป็นพระขุนแผนนะครับ เนื้อออกชมพูนะครับหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะครับฝังตะกรุด1ดอกนะครับ ยาวๆเลยนะครับนี่ เป็นพระขุนแผนนะครับ พระขุนแผน รายการที่14เป็นพระขุนแผนเหมือนกันนะครับลงบอลทองนะครับ นี่นะครับ ด้านหลังยัน5นะครับ เนื้อออกจะเป็นสีดำๆนะครับ แต่ลงบอลทองนะครับนี่ เทาๆดำๆนะครับหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ รายการที่15 เป็นพระชินราชนะครับเนื้อดิน พิมพ์ทรงแปลกดีนะครับไม่ทราบที่นะครับ นี่นะครับรายการที่15รายการที่16เป็นเบี้ยแก้นะครับ นี่นะครับกันคุณไสยนะครับ อุดชันโรงฝังปลาตะเพียนเงินปลาตะเพียนทองนะครับนี่เป็นเบี้ยแก้นะครับ เขย่าไม่มีประหลอดนะครับมีเสียงอะไรอยู่ด้านในนะครับ ไม่รู้อะไรอยู่ข้างในนะครับแต่ไม่ใช่น้ำนะครับ เป็นเบี้ยแก้นะครับ รายการที่17เป็นนางกวักนะครับ เป็นเนื้อผงนะลงบอลทองเขียนสีนะครับ แปลกดีนะครับคืออะไรผมก็ไม่รู้นะหลังยันนะครับ เป็นเนื้อผงนะครับเนื้อผง ที่ไหนอะไรยังไงนี่ไม่มีข้อมูลเลยนะครับแต่ว่าทำสวยดีนะครับรายการที่17รายการที่18เป็นผ้าลีลายืนเนื้อดินนะครับยืนอ่อนช้อยนะครับแต่สภาพผ่านการใช้นะ รายการที่18นะครับนี่ ที่18นะครับ เป็นกุอะไรนี่ผมไม่รู้นะแต่ดูเป็นพระกุนะ รายการที่19ก็เป็นลีลานะครับแต่อันนี้จะองค์โตกว่าองค์เมื่อกี้นะ นี่นะครับเป็นเนื้อดินนะครับเนื้อดินเผา เป็นลีลายืนเนื้อดินนะครับนี่ รายการที่19รายการที่20เป็นเครื่องรางนะครับ เจ้าของบอกว่าเป็นหนังช้างนะครับ เขาเจาะรูห้อยไว้นะ เป็นอย่างนี้เลย โอ้แปลกดีจังเลยนะครับนี่ ดีทางไหนนี่ผมไม่รู้นะครับเขาบอกมายังไงก็ไลฟ์ไปอย่างนั้นนะนี่นะครับครบ20รายการนะครับ20รายการนี้องค์ละ200ส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางนะครับ ส่วนนี้เป็นรายการพิเศษนะครับองค์ที่21เป็นง่างตาแดงนะครับนี่ ง่างตาแดงนะครับ ก้นกวงมีดินอยู่ด้านในนะครับ ความสูงอยู่ที่ประมาณ เกือบ4นิ้วนะครับนี่ ความสูงอยู่ที่ประมาณ4นิ้วได้นะครับขาดนิดหน่อยนะ หน้าตักอยู่ที่ประมาณ นิ้วเศษๆนะครับ หน้าตักอยู่ที่ประมาณนิ้วเศษๆนะครับ องค์นี้ มีส่ง ฟรีเก็บเงินปลายทางนะครับเอา400บาทครับเป็นง่างตาแดงนะครับครบ21รายการนะครับสนใจติดต่อแอดไลน์เบอร์โทรช่วยเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ให้บ้านมุงพระเครื่องด้วยนะครับ ขอบพระคุณมากครับ